ต้นอะไรนะ มีแต่หนาม ไม่มีใบ ใครรู้จักบ้าง ใช่แล้ว ต้นกระบองเพชร
ต้นนี้มันยาวมากเลยอะต้นกระบองเพชรต้นนี้หนามมันแฉกๆมันมีตุ่มๆเล็กๆตรงนี้สีขาวๆหนามบางอันมันก็เล็กหนามบางอันมันก็ยาว มันแหลมๆแล้วก็เล็กๆถ้าเราโดนหนามมันจะเจ็บเพราะว่ามันมีแหลมเราคิดว่าข้างในมันจะเป็นตุ่มๆแล้วก็มันจะเป็นเม็ดๆแหลมๆเราคิดว่าข้างในมันมีเนื้อกับน้ำแล้วมันก็มีดอกไม้สีเขียวๆข้างในเนื้อแล้วมันก็มีเม็ดเราคิดว่าข้างในมันมีน้ำแล้วมียาง ใส่ได้แล้วไปจะเจาะ โอ้ย
โอ้โห ข้างในต้นกระบองเพชรดูแปลกจัง แปลกกว่าต้นไม้อื่นๆที่เราเห็น ต้นกระบองเพชรทำไมไม่เหมือนต้นอื่นๆนะ
เด็กๆรู้กันไหมว่าต้นกระบองเพชรต้นไม้อวบอ้วนหนามแหลมนี้มีที่มาจากไหน กระบองเพชรมีแหล่งกำเนิดอยู่ท่ามกลางทะเลทรายที่มีสภาพอากาศแห้งแล้งและร้อนระอุ แต่มันก็สามารถทนทานกับสภาพอากาศร้อนๆได้อย่างสบาย ในเวลาต่อมากระบองเพชรถูกนำมาเลี้ยงเป็นไม้ประดับ เราใช้ดินทรายดินที่ไม่เหมือนกับการปลูกต้นไม้ทั่วไปมาปลูกต้นกระบองเพชร เพราะดินทรายระบายน้ำได้ดีถูกใจต้นกระบองเพชรที่ไม่ต้องการน้ำมากจนเกินไป กระบองเพชรยังชอบอาบแดดด้วยนะ ได้รับแดดอุ่นๆแบบนี้สบายสุดๆไปเลยล่ะ
Hey!
Yay!
Oh!
Ah.
Hmm.
ต้นกระบองเพชรเก็บสะสมน้ำได้ แต่ใครรู้บ้าง มันเก็บน้ำไว้ตรงไหน
เก็บน้ำไว้ตรงในหนามแต่หนามมันหนามที่มันโผล่ลงมาแล้วก็ข้างล่าง
หรือว่า มันเก็บตรงที่มันอ้วนๆเขาคิดว่าต้นแบบนี้เขาคิดว่ามันเก็บน้ำไว้ตรงพวกลำต้น
อ๋อรู้เลย
ใส่ถุงมือก่อน โอ๊ย
ได้แล้วได้แล้ว
ดูดีมีตรงนี้เลยก็
โอ
เฮ้ยมัน้มีน้ำเหนียวเหนียว มันมีน้ำจริงๆด้วยมันลื่นๆ
ข้างในมันเป็นสีเขียวอ่ะโอ้มันเหมือนกาวเลยเป็นสีขาวแล้วก็ยืดอ่ะ
น้ำเหนียวเหนียว
เหมือนน้ำลายเลย
ว่า อยู่
โอ
เนี่ยมัน้เก็บน้ำมาต้นเนี่ย
นี่ไงนี่ไงนั่นไงเห็นแล้วมันเป็นน้ำอ่ะแล้วก็มีแบบมันเหมือนน้ำลายเลย
สรุปว่ามันเก็บน้ำที่ลำต้นมันเจ๋งมากเลย
แล้วมันก็มีหนามไว้ป้องกันตัวมันมีแต่อะไรยืดๆแต่มันไม่มีใบ
นี่ ครับ
กา
ก็จับกระถางก็จับ หยิบขึ้นมาหยิบขึ้นมา ก็ทำมันตกจะ
กัดได้แล้ว
มันเป็น
มันมีฟองฟองออกมาจากในถุง
ไม่ใช่ มันเป็นแบบไอ้น้ำ
มันเป็นไอน้ มันเป็นไอน้ำอ่ะมันเกาะอยู่ตรงถุงเต็มเลยใช่สงสัยมันคายน้ำออกมาดูสิแต่อันเนี้ยมันไม่คายน้ำออกมาก็เลยไม่เหมือนอันนี้เลย
แห้งสนิทเลย
ใช่แห้ง
ถ้ากระบองเพชรแบบมีใบอ่ะพอมันอยู่ในทะเลทรายอ่ะน้ำมันก็จะคายออกมา
อืม
มันเลยก็ให้ทำเป็นหนามๆเพื่อที่มันจะได้เก็บพวกน้ำไว้ในตัวของมันนะได้เยอะขึ้นน้ำมันจะได้ไม่ต้องออกมา
อืม
กระบองเพชรอ่ะมันเปลี่ยนใบเป็นหนามมันเลยคายน้ำน้อย
โดยปกติแล้วใบของพืชต่างๆจะทำหน้าที่ในการคายน้ำและสังเคราะห์แสง แต่ต้นกระบองเพชรเป็นพืชที่อยู่ในทะเลทราย พวกมันจึงต้องกักเก็บน้ำไว้ที่ลำต้น และเพื่อไม่ให้สูญเสียน้ำจนมากเกินไป มันจึงเปลี่ยนใบให้กลายเป็นหนามแหลมแทนยังไงล่ะ แล้วไม่มีใบไม้แบบนี้ มันจะสังเคราะห์แสงได้ยังไงกันนะ ต้นกระบองเพชรก็ใช้ลำต้นสีเขียวๆทำหน้าที่ในการสังเคราะห์แสงเหมือนกับใบไม้ เพื่อช่วยสร้างอาหารแทนนั่นเองไง ต้นกระบองเพชรนี่น่าทึ่งสุดๆเลยว่าไหม
ณใต้ท้องทะเลอันกว้างใหญ่ มีเงือกน้อยตัวหนึ่งที่ชอบออกสำรวจใต้ท้องทะเลกับเจ้าปลาน้อยเพื่อนของเธอ และที่สำคัญเธอหลงไหลสิ่งของเกี่ยวกับโลกมนุษย์ เธอชอบที่จะสะสมของแปลกๆที่หล่นลงมาในท้องทะเล
นี่เจ้าปลาน้อย มาดูสิว่าวันนี้ฉันได้อะไรมา นี่ไง เจ้าว่าพวกมนุษย์เขาเอาสิ่งนี้ไว้ทำอะไรกัน หาหน้าตาอย่างนี้ใช่เลย ข้าเคยเห็น เจ้าสิ่งนี้มันคือหวีไงล่ะ มนุษย์น่ะ ใช้สิ่งนี้ทำให้ผมของเขาตรงสวยเลยนะ ว้าว จริงๆด้วย มันทำให้ผมของฉันสวยขึ้นเยอะเลย
ระหว่างที่เงือกน้อยและเพื่อนของเธอกำลังสำรวจของที่มาจากเมืองมนุษย์อยู่นั้น เธอไม่รู้ตัวเลยว่ามีบางสิ่งกำลังจับจ้องเธออยู่ ฮ่าฮ่าฮ่าวันนี้เราจะแกล้งเงือกน้อยกับเพื่อนตัวส้มนั่นยังไงดีพวก มุกเดิมไหมพวก ขโมยของที่เพิ่งได้มาใหม่แค่นี้ฉันก็ว่ามันสนุกดี เป็นประจำเลยล่ะครับ เจ้าปลาไหลจอมเกเรสองตัวนี้ เป็นอันธพาลท้องถิ่นเลยก็ว่าได้ ชอบแกล้งเงือกน้อยอยู่เรื่อย ยิ่งเห็นเงือกน้อยชอบอะไร เจ้าสองตัวนี้ก็ชอบขโมยไปซะทุกครั้ง
<laughs> อีกแล้วอ่ะ หายไปอีกแล้ว คราวนี้หวีเพิ่งได้มาใหม่ หายไปไหนก็ไม่รู้ <laughs> กว่าจะได้มาเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายๆเลยนะ <laughs> เสียดายจังเลยอ่ะ <laughs> ต้องเป็นปลาไหลขี้ขโมยสองตัวนั้นแน่ๆเลย น่าเจ็บใจนัก ชอบแกล้งพวกเราอยู่เรื่อย อย่างนี้เราต้องจัดการ ฮะ จัดการ จะจัดการได้ยังไงล่ะ นิสัยอันธพาลแบบนั้นน่ะ
เรื่องนี้เราต้องช่วยกันแล้วล่ะค่ะเด็กๆ คนเกเรเราก็จับใส่ขวดซะเลย
ฮะ
จับใส่ขวด
จับใส่ขวด
ใช่แล้วค่ะ เตรียมอุปกรณ์ตามนี้เลย หลอด กระดาษฟอยล์อย่างหนา คลิปหนีบกระดาษ กรรไกร สกอตเทป ขวดพลาสติกเปล่าขนาด 2 ลิตร มาเริ่มกันเลยนะคะ ตัดกระดาษฟอยล์ให้เป็นรูปเจ้าปลาไหล2ตัวแสบ ดัดหลอดให้งอแล้วตัดแบบนี้ ติดคลิปหนีบกระดาษเข้ากับหลอด แล้วพ่วงคลิปอีกอันนึงต่อท้าย ติดเจ้าปลาไหลเข้ากับหลอดและคลิปหนีบกระดาษ คราวนี้เติมน้ำลงในขวดให้เต็มเลยนะคะ แล้วลองใส่เจ้าปลาไหลลงไป สังเกตว่าเจ้าปลาไหลจะยังลอยอยู่แบบนี้นะคะ แล้วก็ปิดปากขวด คราวนี้เด็กๆลองบีบขวดดูนะคะ ว้าว ดูสิ เจ้าปลาไหลดำลงไปที่ก้นขวดเลยค่ะ ถ้าเราปล่อยเจ้าปลาไหลก็ลอยกลับมาเหมือนเดิม ถ้าบีบก็ดำลงไป ปล่อยก็ลอยขึ้นมาอีก สนุกใช่ไหมล่ะคะ ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าอากาศที่แอบซ่อนอยู่ในหลอดนั้นช่วยพยุงให้เจ้าปลาไหลลอยขึ้น แต่ทันทีที่เราบีบขวด แรงดันจากการบีบของเราก็จะไปกดอากาศที่ซ่อนอยู่ภายในหลอดให้มีขนาดเล็กลง อากาศที่มีขนาดเล็กลงนี้ก็ไม่เพียงพอที่จะพยุงให้เจ้าปลาไหลลอยอยู่ได้ มันจึงจมลงในที่สุด แต่พอเราปล่อยขวด แรงดันที่กดอากาศอยู่ก็หายไปอีกเช่นกัน มันจึงลอยกลับขึ้นไปเหมือนเดิม คราวนี้เจ้าปลาไหลคงออกไปเกเรแกล้งคนอื่นไม่ได้แล้วล่ะ
กดก็จม ปล่อยก็ลอย กดก็จม ปล่อยก็ลอย เป็นยังไงล่ะ ชอบแกล้งคนอื่นดีนะ
โอ้ยพอแล้วจ้า ต่อไปจะไม่แกล้งแล้วจ้า ยกโทษให้ฉันด้วย โอ้ย โอ้ยลอยอีกแล้ว โอ้ยเดี๋ยวก็จม โอ้ยเดี๋ยวก็ลอย ใช่ใช่ต่อไปไม่ทำแล้วจ้า โอ้ยเวียนหัว โอ้ยขึ้นอีกแล้วเนี่ย โอ้ยเอาเดี๋ยวก็ลง โอ้ยโอ้ยขึ้นขึ้นโอ้ยเวียนหัว เวียนหัว โอ้ย